สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิมากินปิ้งปลาสิปลาปิ้งปิ้งปลากินปลาไหัวปลาปกตายบ่แม่นปลาปากเป็นพี่น้องเอาหายปลาก็ได้บ่ได้ซื้อเล้คหาเรากระไรก็เอาหายนี่้้าาถยังเหลือ ข้าวพิชางเอาหายคุมคำให้นี่แต่ว่าคำให้ใหท่วเนื้อทอดไตคำให้น้องกระโดกมงก่งจำพ่อนั่นแล้วผมเอาปลามาหายกินให้ปีกินสูพีชูน้องกินเมื่อน,นี้มันก็หนาวทาเบบี้ฮะทาเบบี้ทาเบบี้เออขอบใจทธาเบบี้เอาปลาปาก มามสูก,กินให้ปิ้งกินลืมชื่อรันเคยรันเคยปล,คยล้วโอ้รันเคยไม่สอนเคยเปนงแล้วก็เอาห้เนาะแล้วก็ใจดีเติบนี่แต่ปาลาปากลอยต่อมีแต่ปลาตัวเดียวนะี่มาปนหมูนะปลาตัวน,นี้ปนหมูกระหันปลาปากปลาปาก ป้าปลาควายหัวถั่วเรือควายสีใหม่เลยนะตรงใหญ่เอาขอบใจด้วพี่น้องเนอะป้าปิ่งป้าปลาป้าปลาปิ่งปิ่งป้าปลาซ้ำนี่แหละ ใจเลยไล